สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะคะชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์นะคะแล้วก็ชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงทั่วไปนะคะก็จะเป็น pattern นะคะเป็นภาพรวมชีวิตประจำเดือนพฤษภาคม 65 จะคุยกันเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็อาจจะมีความรักเข้ามาสอดแทรกบ้างนะแล้วก็จะมีพลังงานนะคะตามหน้าไพ่ที่เขาขึ้นมาในรูปแบบของการแจ้งเตือนนะคะในสิ่งที่จะเข้ามาเพื่อการเตรียมตัวรับมือนะคะก็จะมีทั้งเรื่องดีเข้ามานะคะแล้วก็เรื่องที่เราจะต้องพึงระวังเอาไว้นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่านะคะแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนนะคะช่อง Edinnosstarot99 นะคะ Euro Custard Cake นะคะกวางขอฝากนะคะขนมในดวงใจนะคะ อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะเขาก็จะมีหลากหลายรสชาตินะคะให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะลองหาซื้อรับประทานนะคะอิ่มได้ง่ายทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้องนะคะรสชาตินะคะที่กวางเอามาตั้งอยู่ตรงนี้ก็เป็นรสชาติตัวอย่างนะคะก็จะมีรส อะไรเนี่ยฮอกไกโดมิลค์นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมคลาสสิกนะคะแล้วก็มีรสสตรอเบอรี่นะคะก็เหมาะกับการนะคะดื่มเครื่องดื่มนะจะเป็นเครื่องเคียงนะคะหรือว่าเป็นอาหารยามว่างได้นะคะยังไงกวางก็ต้องขอฝากนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะยูโรคัสตาร์ดเค้กมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเข้าสู่โหมดการดูดวงกันเลยเนาะว่าชีวิตของคนธาตุไฟนะคะพฤษภาคม 65 นี้นะคะมีอะไรดีๆจะเข้ามาแล้วมีอะไรที่เราจะต้องระวังโอเคค่ะไปรับชมคำพยากรณ์ได้เลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงทั่วไปนะคะก็เป็น guideline นะคะทั่วไปประจำเดือนพฤษภาคม 65 นี้นะคะเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของความรักเข้ามาบ้างนะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะแล้วก็สิ่งที่เราควรจะต้องระวังนะคะในพฤษภาคม 65 นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะเดี๋ยวกวางจะขออนุญาตนะคะทวนนะคะราศีเกิดนะคะให้กับคนธาตุไฟก่อนเนาะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภานะชาวสิงห์นะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยายนนะส่วนชาวธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมค่ะกวางได้เปิดไพ่มาแล้วนะคะเป็น guideline โดยรวมชีวิตโดยรวมของคนธาตุไฟทีเนี้ยสิ่งที่กวางจะต้องพูดนะคะเป็นใจความสำคัญนะของคนธาตุไฟเรื่องที่จะต้องระวังนะคะให้ระวังเรื่องของการโดนหลอกนะคะเพราะว่า7ดาบมันเข้ามาแล้วก็มีไพ่7เหรียญเข้ามานะคะจะเป็นเรื่องของการเงิน พฤษภาคมนี้กวางบอกเลยว่า ถ้า มีคนเข้ามานะคะหยิบยืมเงินคุณนะคะก็มีเกณฑ์นะที่คุณอาจจะไม่ได้คืนหรือว่าถ้าก่อนหน้านั้นนะคะมันมีเรื่องของการ ชักชวนลงทุนในเรื่องของเงินของหุ้นของธุรกิจหรืออาจจะเป็นลูกหนี้ของเรานะคะก็อาจจะมีการผิดสัญญาอาจจะไม่คืนตามนัดนะคะหรือว่าเขานั้นนะคะอาจจะหายเงียบเข้ากลีบเมฆไปเลยอันนี้ก็ต้องให้คนธาตุไฟนะคะระมัดระวังไว้ให้ดี โดยเฉพาะเอกสารสัญญานะคะเพื่อนๆใครให้เราเซ็นสัญญานะคะหรือมีข้อเสนออะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะให้เราพิจารณานะคะให้อย่างรอบคอบนะคะเพราะเราก็ต้องดูด้วยว่าคนที่เราคิดจะไว้ใจเขาไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าคนเพิ่งรู้จักอาจจะมีข้อเสนอดีๆนะคะในด้านผลประโยชน์นะคะทางด้านการเงินเพื่อหลอกให้เข้าไปลงทุนในธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจลูกโซ่นะคะธุรกิจอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันจะได้ผลตอบแทนเยอะค่ะนะกวางรู้สึกว่าสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะในเดือนพฤษภามันอาจจะไม่ได้ตามนั้นนะเพราะมันมีไพ่เดทกับไพ่เดอะมูนเข้ามา สิ่งที่เราคาดหวังไปไกลมากว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าคนคนนี้นะคะเดินมาเสนอนะคะผลประโยชน์ให้เราอะนะคะและเราก็รอคอยอยู่อย่างนั้นปรากฏว่ามันไม่ได้ตามนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังนะคะหรือถ้าช่วงพฤษภานี้ถ้าใครคิดจะลงทุนแล้วมีคู่ดีลธุรกิจ ถ้ามีคู่ดีลมี soulmate นะคะที่ต้องการให้คุณ ร่วมธุรกิจนะคะร่วมหุ้นส่วนด้วย ต้องระวังไว้อย่างมากเลยให้เพื่อนๆอ่านเอกสารให้รอบคอบนะคะ กวางมองว่ามันจะเป็นเรื่องเอกสารน่ะนะคะที่อาจจะมีข้อความวกไปวนมาก็อาจจะทำให้เราเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างหรือบางทีเราตีโจทย์ผิดนะคะเราเซ็นไปปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราต้องยอมรับกฎกติกานะคะในเอกสารนั้นนะก็จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกแบบรู้สึกท้อใจนะหรือว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าเราก็ทำทุกอย่างเป็น รูปธรรมที่สุจริตนะแต่ทำไมช่วงนี้มันเหมือนกับมีแต่คนเข้ามาเพื่อจะหวังผลประโยชน์จากเรานะคะส่วนเรื่องความรักก็ต้องระวังเช่นกันนะคะให้ระวังเด็ก <laughs> นะเด็กนะคะที่อาจจะ แอบชอบคุณ <laughs> ประมาณนี้หรือ คนที่แบบเข้ามาจีบคุณอะแบบกระทันหันนะก็ให้ระวังคารมคำพูดคำจาเขาอาจจะโน้มน้าวจิตใจเรานะคะให้ไหลไปตามอารมณ์แต่สำหรับคนธาตุไฟกวางรู้สึกว่าคุณน่าจะมีเซนส์ที่ดีนะคะในการเลือกคบคนนะคะเพื่อนๆแต่สิ่งที่จะต้องระวังเนี่ยกวางบอกก่อนเลยนะเรื่องงานเนี่ยจะต้องระวัง คนรอบตัวคนไกลตัวจะเป็นคนสนิทหรือไม่สนิทก็ได้นะ บางทีนะคะเราอาจจะไว้ใจใครสักคนหนึ่งมากๆนะคะไม่ว่าคนคนนั้นจะคบมานานแล้วนะคะหรืออาจจะเพิ่งคบกันอาจจะดูด้วยคำพูดคำจาบุคลิกเขาก็ดูน่าเชื่อถือนะคะอาจก่อนที่เราจะ เชื่อใครนะคะหรือไว้ใจใครเราก็ควรจะมีเปอร์เซ็นต์ของเราอะนะคะอย่างน้อยๆอะ 20% 10% เราต้องมีกำแพงปกป้องตัวเองอะ คือกวางจะบอกว่าไว้ใจตัวเองอะมันดีกว่าเราไปไว้ใจคนอื่นแบบเต็มร้อยอะสำหรับตัวเราอะเราไว้ใจตัวเองได้แหละเต็ม 100% แต่การที่เราจะไปไว้ใจคนอื่นน่ะเผื่อใจไว้ 20% นะคะไม่ว่าคนนั้นจะสนิทหรือไม่สนิทอะนะเราก็ต้องรู้จักปกป้องตัวเองนะคนธาตุไฟคนธาตุไฟเอาจริงๆคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ยังไงอะ เป็นคนตรงอะนะ แต่ถึงจะตรงยังไงคุณก็ขี้สงสารคนนะคะ และยิ่งถ้าใครมาหยิบยืมเงินคุณเนี่ยนะคะ ปากคุณอาจจะตรงๆบ่นๆๆไปอย่างนั้นแหละนะ แต่ด้วยความรู้สึกจิตวิญญาณของคุณน่ะนะคะ มันไม่มีเหตุผลใดที่คุณจะไม่ช่วยคนที่เดินเข้ามาแล้วก็มาบีบน้ำตา แค่คุณเห็นน้ำตาคุณก็สงสารแล้ว คุณก็ใจอ่อนแล้ว อันนี้มันคือจุดอ่อนของคนธาตุไฟนะคะ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้มีไพ่สองดาบเข้ามา ตอนนี้สิ่งที่คุณเจอนะคะ คืออยู่ในสถานการณ์ที่เรามองไม่เห็นว่า มันจะออกหัวออกก้อยนะคะ กับผลประโยชน์นี้ นะคะ กับเงินก้อนนี้ ธาตุไฟบางคนอ่ะ เหมือนกับเงินก้อนเนี้ยมันเป็นเงินที่ คุณรู้สึกว่ามันเป็นเงินสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา อาจจะเป็นก้อนเดียวในชีวิตของเราที่เราเก็บมาทั้งชีวิต แล้วเราต้องการเอาไปลงทุนนะคะ กับ soulmate ในที่นี้อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่มาชักชวนคุณนะให้คุณลงทุนด้วยธุรกิจตัวเนี้ย เนี่ยคุณจึงคาดหวังกับเงินตรงนี้มากๆนะคะ แต่มันจะถูกเลื่อนออกไปอ่ะ มันเหมือนกับสถานการณ์ตอนนี้เรามองไม่เห็นนะคะ ว่าเราจะได้เงินก้อนนี้มายังไงนะคะในรูปแบบของกำไรอ่ะ หรือบางคนลงทุนไปเหมือนกับเงินต้นเราก็มองไม่เห็นแล้วอะประมาณว่ามันออกไปแล้วอะว่าเอาแล้วเราจะได้กำไรมายังไง เรารู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามเขาดูเงียบมากเลยนะคะ judgment นะคะ บางทีนะบางคนนะคะ อาจจะมีเรื่องราวแบบในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาล ถ้าคนธาตุไฟนะ ถ้าคุณทำทุกอย่างแบบสุจริตธรรมด้วยความถูกต้องนะคะ คุณมีโอกาสที่จะชนะคดีนะ บางคนถ้ามีคดีนะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ หรือว่าถูกโกงก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วอาจจะมีการฟ้องกัน ความรู้สึกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยคุณนะ หรือไม่ก็เป็นทนายความว่าความให้คุณเลย เขาจะช่วยเหลือคุณให้คุณได้รับความเป็นธรรมนะคะ แต่สิ่งที่เราได้คืนมานะคะ ในรูปแบบของตัวเงินนะคะกวางรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ครบนะคะ ในแบบที่เราเสียไป แต่อย่างน้อยๆสิ่งที่เราได้มามันก็คือความยุติธรรมนะ แต่ถ้าใครอะนะคะอยู่ในช่วงของสภาวะที่คลุมเครือกับสถานการณ์เรื่องการงานธุรกิจที่ลงทุนไปอะนะกวางบอกเลยว่าช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะ ดูซีเรียสนะ ดูแบบว่าหนทางไปทางข้างหน้าเราเดาไม่ออกอะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน มันจะออกมาในรูปแบบที่เรายินดีไหมหรือว่ามันจะออกมาในรูปแบบที่เราผิดหวังนะคะโอเค แต่ถ้าคนธาตุ ไฟนะคะ ถ้าช่วงนี้โอเคเรายังไม่ได้มีแบบว่าการลงทุนอะไรหรือคิดที่กำลังจะลงทุน ถ้าคุณลงทุนคนเดียวทำคนเดียวอันนี้โอเคแต่ถ้ามี soulmate มีเพื่อนนะคะ หรือว่ามีหุ้นส่วนอื่นๆนะคะ ที่มายื่นข้อเสนอให้กับคุณเนี่ย อันนี้ระวังให้ดีกวางเตือนไว้ก่อน เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยนะคะ มันค่อนข้างชัดมากนะคะ ในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนะคะ ผิดนัดผิดสัญญานะ มันจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยใจนะคะ แล้วก็เหนื่อยกาย เพราะเหมือนกับงานเนี้ย สิ่งนี้การลงทุนเนี้ยเราตั้งใจไว้อย่างมากนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ มันก็จะมีโอกาสนะคะ ทางด้านการงานใหม่ๆเข้ามาหาเรานะคะโอกาสดีๆก็มีเข้ามาบางคนเจอสภาวะนะคะอุปสรรคที่มันแย่ๆนะ มันอาจจะผ่านมาแล้วนะคะในช่วงเวลาหนึ่งเรื่องราวนี้อาจจะเป็นอดีตของคุณที่เพิ่งผ่านมาไม่นานก็ได้นะคะแต่ว่าคุณน่ะไม่อยากไปยึดติดกับสิ่งที่มันสูญเสียมาแล้วจงเก็บนะคะสิ่งที่เราเหลืออยู่นะคะมาเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะว่าโอกาสข้างหน้าของคุณน่ะมันเหมือนกับเป็นโอกาสนาทีทองนะคะและโอกาสนะคะตรงนี้ของคุณน่ะนะคะกำลังจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จบางทีการที่เราเจอเรื่องแย่ๆนะธาตุไฟมันก็เหมือนกับ การที่เรานะคะไปเก็บประสบการณ์นะคะในสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันทำให้เรามีประสบการณ์มันทำให้เราได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ทำให้เรามีกำแพงนะคะเพื่อปกป้องตัวเองบางทีเราอาจจะไปยืนในจุดที่มันเป็นแสงสว่างที่โหดร้ายนะคะแต่ตรงนั้นที่เราได้เรียนรู้มามันก็เป็น บทเรียนอะนะสอนเราทำให้เรานะคะรู้จักปกป้องตัวเองทำให้เรารู้จักนะคะที่จะ รักษานะสิทธิของเรานะใครคนอื่นเขาอาจจะมองว่าเราร้ายแต่บางทีอ่ะการที่เราร้ายนะคะเราก็ร้ายเพื่อปกป้องตัวเองเพราะคุณเองก็โดนทำร้ายมามากพอแล้วนะในเรื่องของ การโดนหลอกโดนโกงน่ะธาตุไฟอ่ะคุณชอบโดนอะไรแบบเนี้ยนะโอเคนะเป็นเพราะเราใจดีหรือเปล่าธาตุไฟเป็นเพราะเราค่อนข้างที่จะแบบว่าถ้าเราคบใครอ่ะเราเป็นคนที่ให้ใจส่วนใหญ่ธาตุไฟอ่ะนะคะเวลาจะคบใครถ้าคุณได้ตัดสินใจคบไปแล้วอ่ะหรือคุณอยากจะพิสูจน์อะไรคุณจะให้ใจคนนั้นไปเลยนะ ให้ใจไปเลยอ่ะนะคะแล้วก็ คาดหวังกับสิ่งนั้นนะคะบางทีเราไม่ได้เผื่อใจไว้ด้วยซ้ำแต่พอมันเกิดขึ้นกับเราในรูปแบบที่เราคิดไม่ถึงนะว่าคนคนนี้จะทำกับเราได้ขนาดนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกเสียใจแล้วบทเรียนตรงนั้นอ่ะเพื่อนๆมันจะสอน ให้ตัวเราเป็นคนที่ร้ายอ่ะ <laughs> ทั้งที่เราไม่อยากเป็นคนร้ายนะแต่เราก็ต้องเป็นตัวร้ายเพื่อปกป้องนะคะสิทธิของตัวเองเนาะโอเคนะถ้าช่วงนี้นะธาตุไฟนะมีงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันน่ะห้าไม้เท้าเข้ามาคุณจะรู้สึกเหนื่อยมากๆเหมือนกับช่วงนี้คุณก็พยายามจะตั้งใจทำงานให้มันออกมาดีที่สุดเลยนะ คะแต่คุณก็ไม่เข้าใจคนรอบข้างอ่ะชอบขโมยไอเดียความคิดของคุณเอาไปทำ นะคะเอาไปทำเองอ่ะเหมือนกับคุณคิดไอเดียคิดงานนี้ไว้อ่ะก็จะมีคนมาขโมยไอเดียคุณไปอ่ะเพราะว่าเจ็ดดาบมันมีมานะคะแล้วก็มีไพ่ห้าไม้เท้ามันมีคนที่แอบส่องหรือแอบดูพฤติกรรมของคุณว่าคุณทำอะไรคุณคิดอะไรคุณกำลังมีไอเดียอะไรอ่ะนะคนเหล่านั้นเขาเตรียมตัวจ้อง <laughs> ที่จะขโมยไอเดียความคิดของคุณนะคะขโมยผลงานแบบนี้ซึ่ง ธาตุไฟก็ต้องระวังอ่ะคือช่วงนี้เวลาเรามีของดีอะไรอะธาตุไฟกวางบอกเลยว่าเราอย่าเพิ่งเปิดเผยนะคะความสามารถศักยภาพของเรานะคะให้คนอื่นได้เห็นมากนะเพราะเวลาที่คุณ เปิดศักยภาพของคุณความสามารถของคุณน่ะคุณจะเป็นจุดเด่นทันทีสำหรับธาตุไฟอ่ะถามว่า มันก็ดีที่เราเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะคะแต่คนที่เขาจ้องเราจ้องจะเอาความคิดเราจ้องจะเอาผลงานเรามันก็มีไงสุดท้ายแล้วเราโดนขโมยผลงานแทนที่เราจะเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์กลับกลายเป็นว่าคนที่แบบไม่เคยคิดอะไรเลยไม่เคยลงทุนทำอะไรเลยกลับเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์แบบนี้มันจะไม่แฟร์กับเราฉะนั้นนะคะช่วงนี้ถ้าคุณกำลังทำอะไรอะให้ทำแบบเงียบๆไปก่อนนะคะคุณค่อยไปเฉิดฉายความสามารถของคุณนะคะในเวทีจริงในสนามจริงนะคะเราค่อยไปเฉิดฉายตรงนั้นนะคะแต่ถ้าคุณมีไอเดียอะไรที่มันดีนะคะ ในความคิดหรือสิ่งที่เราทำอะเก็บไว้ก่อนนะคะซุ่มทำแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆนะแต่อย่าเพิ่งปล่อยของของเราออกมาถ้าปล่อยทีละเล็กนะเพื่อนๆแล้วถ้าคุณปล่อยมาปุ๊บเนี่ยคนอื่นเขาจะร้องว้าวทันทีนะคะโอเคคนอื่นในรูปแบบกัลยาณมิตรอะเขาก็จะปรบมือให้คุณใช่ไหมชื่นชมคุณแต่คนที่มันไม่หวังดีอะคุณมันก็มีนะคะ กวางเตือนเอาไว้เฉยๆนะ พอสไตล์หน้าไพ่น่ะอ่ะเนี่ยเห็นไหม7 ดาบนะคะ7 ดาบมีมานะคะมีไพ่7 เหรียญมาเห็นปะ คนจ้องมีสถานการณ์จับจ้องคุณนะคะมีไพ่เดทเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เราหวังไว้มันจะไม่ได้ตามที่เราหวังเดอะมูนเนี่ยให้ระวังโดนหลอกนะคะสถานการณ์ที่มันคลุมเครือนะคะแล้วก็มีไพ่2 ดาบเข้ามาด้วยเห็นไหม อะไรที่เราคิดว่าเราจะได้มันกลับไม่ได้อะนะแล้วก็มีไพ่เด็กถ้วยเข้ามาก็ให้ระวังคนที่อายุน้อยกว่านะถ้าใครก็ตามเข้ามาสานสัมพันธ์แล้วอายุน้อยกว่านี้ดูดีๆก็ไม่ได้แปลว่า เด็กทุกคนนะคะจะเดินเข้ามาหลอกคุณมันแล้วแต่บุคคลแต่เราก็ต้องดูไงมีไพ่ judgment เข้ามานะคะ ถ้าใครนะคะมีคดีความนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเราทำแบบสุจริตธรรมนะหรือทำดีมาตลอดนะคะผู้ใหญ่จะช่วยเหลือนะความดีของคุณจะส่งผลทำให้คุณเป็นผู้ชนะ คนที่คิดไปเดี่ยวคุณคิดไม่ซื่อคุณเขาก็จะพ่ายแพ้ไปนะคะบางคนแบบเพิ่งผ่านเรื่องราวแย่ๆแบบนี้มาเลยนะคะแล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่จะประสบความสำเร็จนะคะในการงานใหม่บางคนอาจจะมีการเริ่มงานใหม่เปลี่ยนงานใหม่นะคุณอาจจะรู้สึกเบื่อสังคมเบื่อคนรอบข้างก็จะมีการโยกย้ายแล้วก็ไปเริ่มต้นงานใหม่แต่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยกับการเริ่มต้นของคุณนะคะเหมือนกับว่าเรานับหนึ่งใหม่แต่เราสามารถงัดประสบการณ์และบทเรียนที่เราเจอมาไม่ว่าจะดีจะร้ายตรงนั้นนะเราเอามาใช้กับตัวเราได้แล้วเราก็จะเป็นผู้ชนะนะคะโอเคนะ และนี่คือ energy ทั้งหมดนะชีวิตโดยรวมนะคะของคนธาตุไฟนะโอเคค่ะเพื่อนๆทีนี้กวางจะขอเปิด energy 5 ใบ ให้กับคนธาตุไฟนะคะ ขอดูซิว่างานนะคะของคุณน่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ งานธุรกิจที่ลงทุนไปสิ่งที่ทำไป พฤษภาคมนี้จะมีอะไรเข้ามาคะ มีไพ่ ราชาไม้เท้าเข้ามานะ โอเค ตำแหน่ง นะคะ มีเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของงาน มีไพ่สามไม้เท้าเข้ามานะคะ บางคนน่ะอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะสถานที่ทำงานอยากเปลี่ยนทิวทัศน์ภูมิทัศน์อยากเปลี่ยนผู้คนประมาณนี้บางคนนะคะคาดหวังอยากจะไปทำงานต่างประเทศเหมือนกับกำลังรอคอยตำแหน่งงานอะนะคะที่อยู่ระยะทางไกลนะคะอาจจะเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดนะหรือคนที่ทำงานต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในเมืองเราค่อนข้างคาดหวังตรงนี้มากหรือถ้าใครสอบแข่งขันข้าราชการต่างๆก็กำลังรอโอกาสตรงนี้อยู่นะคะ รอผลประกาศอยู่8ถ้วยเข้ามาแต่รู้สึกว่าจะมีการโยกย้าย จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานอ่ะคุณอยากทำในสิ่งที่คุณรักอ่ะ คุณอยากทำงานแล้วคุณรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วมันแฮปปี้นะคะคุณ อยากจะออกหนีจากสังคมจอมปลอมคนรอบข้างนะคะที่คุณรู้สึกว่าเราอยู่ตรงเนี้ยนะคะไอ้งานนะมันทำให้เรามีความสุขแต่คนน่ะทำให้เราไม่มีความสุขก็มีเข้ามานะ ต้องระวังนะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามาเนาะ ในความที่คุณมีสถานการณ์อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาในอุปสรรคปัญหานั้นก็ยังมีสิ่งดีๆเข้ามานะโอเคป้ายหน้าของคุณนะคะมันเหมือนมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า เหมือนกับปัญหาเข้ามาอุปสรรคเข้ามาเพียงแค่ทำให้เราได้เรียนรู้เท่านั้นเองนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วหนทางข้างหน้าเรายังไงเราก็ต้องเดินต่อไปเราไม่สามารถไปแก้ไขอดีตได้ใช่ไหมการเดินไปข้างหน้าของคุณมันอาจจะดีกว่าก็ได้นะไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ Temperance เข้ามาเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเดี๋ยวเหตุปัจจัยความดีของคุณที่คุณทำไม่ว่าใครจะหลอกคุณใครโกงคุณนะคะคุณปล่อยวางสิ่งนั้นไปนะคะเพราะสุดท้ายเราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้เราไม่สามารถไป control คนพวกนั้นนะคะให้คิดดีหรือไม่ดีกับเราได้เรา control ที่ตัวเองนะคะแล้วป้ายหน้าของคุณจะมีสิ่งดีๆรอรับนะคะพรจากสวรรค์นะพรจากเทวดาเขาเห็นคุณนะว่าคุณทำอะไรนะคะคุณทำดียังไงคุณก็ได้ดีนะคะถึงแม้ว่าใครจะไม่ดีกับเรานะคะเราเดินออกมาจากคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ควรคบอะ เราไม่ควรอยู่ใกล้อะเราปรับเปลี่ยนสังคมเราอยากเจอคนแบบไหนเราก็ต้องเอาตัวเราไปอยู่ในสังคมแบบนั้นไปอยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเรากับเขาสามารถที่จะ entertain ในเรื่องของงานนะคะได้นะคะแล้วก็ช่วยเหลือกันได้อะโอเคนะ เราจะเจอคนดีนะจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะในส่วนตรงนี้ที่เรายืนอยู่มันอาจจะไม่ใช่ที่ที่ของเราก็ได้ นะคะมันอาจจะไม่ใช่ที่ที่ของเราที่เราจะอยู่จุดเนี้ยบางทีสถานการณ์นะเขาก็อยากให้คุณน่ะนะคะเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่ดีกว่านะคุณจึงเจอปัญหาตรงนั้นแล้วคุณไปเจอใครก็ไม่รู้แบบศีลไม่เสมอกับคุณแน่นอนค่ะจิตวิญญาณความรู้สึกของเรามันจะอยู่ตรงนั้นไม่ได้เราจะรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่ของเราอ่ะเราต้องไปเจออะไรที่มันดีกว่านี้มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะในพฤษภาคมนี้นะแต่นี่คือ energy นะคะในเรื่องของงานเอามาดูเรื่องของเงินบ้าง5ใบ เรื่องของการเงิน มีไพ่ราชาถ้วยเข้ามานะคะ เรื่องของการเงิน อัศวินไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่6เหรียญนะคะ เรื่องของเงินน่ะ ถ้าคุณมีคนอุปถัมภ์อยู่นะคะ กวางรู้สึกว่าคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ คนอุปถัมภ์ในที่นี้อาจจะเป็นแฟนของเราก็ได้นะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ เป็นคนโสด กวางรู้สึกว่า มีเกณฑ์เอาเงินเก็บของเราที่เรามีไปใช้นะคะ ในเรื่องของอาการเจ็บป่วยหรือสุขภาพนะคะ อันนี้ก็ต้องให้ระวังนะ ถ้าเป็นในแง่ของคนโสด คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ภายในบ้านนะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเป็นคนรอบข้างเป็นเพื่อนนี่กวางมองไม่เห็น แต่ถ้าเป็นคนที่แบบมีแฟนอยู่แล้ว มีคนอุปถัมภ์อยู่แล้วนะคะ กวางรู้สึกว่าเขาจะเข้ามา support หรือมาช่วยเหลือคุณ หรือถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณเอ่ยปากขอร้องช่วยเหลือเขาเอ่ยปากขอร้องนะคะ ขอความช่วยเหลือขอความแนะนำอย่างเงี้ย เขาจะช่วยเหลือคุณนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือให้ระวังสุขภาพให้ดีนะคะ10ดาบมันเข้ามาธาตุไฟก็อย่ากดดันตัวเองเกินไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีเรื่องเครียดเข้ามานะคะ ในเรื่องเครียดนะคะ ที่มันเข้ามาอุปสรรคเข้ามานะคะ มันกำลังอาจจะมีการปรับเปลี่ยนของชีวิตของเราให้ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่านี้ก็ได้ เหมือนกับปัญหามันบีบเราอะมันบีบเราอยู่ตอนเนี้ยเพราะอะไรคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ของเรา เราต้องเจออะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าเราเกิดภาวะของความฟิวขาดอะเราจะอยู่จุดนั้นไม่ได้นะคะ เราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา แล้วเราจะไปอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยมีความสุขมากๆ แล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้นมากๆนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนธาตุไฟสู้ๆนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ เราเจอกันใหม่นะ ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย